ใช่ ไปไต้หวันอีกแล้ว รอบนี้ไปกัน4คน สมัยยังนั่งรถบัสเข้าไทเปอ่ะ ถึงแล้วก็ขอไปอุทยานทาโรโกะก่อนเลย แวะซุ้มประตูสักหน่อย เราเหมาแท็กซี่เที่ยวครึ่งวัน คุณลุงคนขับก็แวะให้ตามจุดไฮไลท์ต่างๆ อันนี้สะพานแดง เดินผ่านอุโมงค์ก็ต้องใส่หมวกกันหินด้วย จากนั้นแวะมาทะเลสักหน่อย วันต่อมาก็ plan ไปเที่ยวเป่ยโถ ถึงแล้วบ่อน้ำพุร้อน ช่วงนี้ซากุระบานพอดี อ่ะแวะถ่ายรูปซะหน่อย ไปไหนต่อนะ อ๋อ tamsui ไงสุดสายสีแดงอ่ะ มีถนนคนเดินริมน้ำ ของกินเยอะมาก ตรงนี้สะพานแห่งความรัก Trip นี้ปั่นจักรยานชิวๆ วันต่อมาเที่ยวตามรถไฟสายผิงซี เป็นแบบ one day trip แวะหลายสถานีมากจนเริ่มหิว ขอแวะซื้อน้ำและเดินเล่นสักหน่อย แล้วมาต่อที่สะพานแขวนฉือเฟิน station แล้วไปจบที่จิ่วเฟิน วันต่อมาไปขึ้นกระเช้าเหมาคงกอนโดล่า วิวสวยมาก ขอสักแชะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลงทางเปล่านะ ไปต่อที่ Creative Park มีมุมสวยๆหลายมุม แล้วมาเช็คอินต่อที่อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก ไทยไม่เช็ค เจียงไคเชก ส่วนนี้เรดเฮาส์ อ้าวหมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ 再见。